ว้ายอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้มากับช่องพี่เจนะคะมากับช่อง
ช่องบ่าวนิพลพากินไปเที่ยวดิวันนี้พาไปเที่ยวไหน
มาเที่ยวสนามบิน
เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดไปขึ้นไปดูข้างในกันเลยไปเลย
บัตรเอาบัตรมา
โอ้นี่ก็จะเป็นไฟต่างๆนะผม สายการบินระหว่างประเทศ
เจอใครเรา
โอ้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลย เอา
เราจะมาดูขบวนกันนะคะ ถ้าจับบาลใบนะพี่จะได้ ว้าว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขึ้นขบวนกันเลยนะ
ไปขึ้นเครื่องบินก่อนเลยเหรอโอเคไปกันเลย Let's go ไปดิ
ขบวนห้ามขึ้นนะเพราะว่ามันเย็น
เลย ไปขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยพาขึ้นชั้นสองแล้วเนี่ย เอออันนี้ก็จะมี เครื่องบินก็จะมีอยู่สองชั้นนะชั้นล่างแล้วก็ข้างบนนะครับ อุ้ยชั้นสองมีแบบนี้ด้วย โอ้ นี่เฮ้ย มีกัปตันด้วยไปไป มีกัปตันด้วย เดินเบาๆนี่ มีกัปตันด้วย มาทำอะไรเนี่ยฮะมาทำอะไร
อันนี้
ไปถ่ายรูปไหมไปถ่ายรูปไหมมีกัปตันด้วย
ไม่เอา
เอา
ไป ลงไปข้างล่างได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิมาถ่ายรูปก่อนมานี่มานี่เร็วๆกัปตันกำลังเช็คเครื่องเตรียมเครื่องออกแล้วเนี่ย เร็ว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  กัปตันเช็คเครื่องแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ติด นั่นคืออะไร
เอาอย่า อย่าเขินดิ
นั่นคืออะไร
อุ้ย
แล้วแล้วข้าง ว้าวอากาศดีมากเลยค่ะ
อืมปิดกระจกด้วยเหรอ
อ้าว
อืมมันเป็นหน้าต่างสองชั้นเห็นไหมนะ
อุ้ยมีน้ำด้วย
นะ หมอกลงจัดเลยนะ มองไม่เห็นเลย ตอนนี้เครื่องบินบินได้สูงมากเลย
ก็ขออภัยนะว่าต้องปิดว่าต้องปิดหน้าต่าง
อ๋อต้องปิดหน้าต่างด้วยเหรอ
นี่แต่
อันนี้เป็นอะไรเป็นแอร์โฮสเตสเหรอ อุ้ยคุณแอร์จะปิดเลยเหรอฮะ ไม่ต้องปิดมันมืดเห็นไหมลูก เปิดไว้ดิ เออเปิดขึ้นมันมืดเปิดอันนี้พอแล้วพอแล้ว
จะเปิดกระจกนะจะให้กินกับข้าวกัน
โอ้ย เออ แอร์แอร์เปิดกระจกให้เหรอ
ไป ไอ้เปิดไหม โอเคเปิด
พอแล้วไป เดินเบาๆสิ เดินเบาๆหน่อยดิ
ถ้าตอบ
ไปนั่งนี้ไปนั่งตรงนู้นดิ ได้แล้วตอนนี้เขาก็รอ รอน้ำน้ำปั่นอยู่นะครับ
น้ำปลาเนี่ยก็
อันนี้บรรยากาศบนเครื่อง โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด นะบรรยากาศตรงนี้แอร์เยอะมากเย็นด้วยครับผมนี่ตอนนี้น้องเกณฑ์ก็นั่งอยู่ริมหน้าต่างเลยนะเนี่ย เห็นไหม มองเห็นปีกเครื่องบินด้วยเห็นไหมนะลูก
โอ้ใหญ่บอลทอมีน้ำด้วย
เออ ใช่ มีน้ำด้วยเห็นไหมนะตอนนี้บินสูงอยู่ที่ อ่าหนึ่งหมื่นฟิตนะครับผม
ใช่เรือเมืองชิด
เออหนึ่งหมื่น
อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เลย อันนี้วันนี้มามาเที่ยวไกลมากเลยนะหนูเนี่ย
ไอ เฮ้ย
ก็จะมีขึ้นมาข้างบนก็จะมีแอร์โฮสเตสนะครับผม
ดูโทรทัศน์ดูโทรทัศน์เหมือนจริงมาก
เหมือนจริงมากเลยนะเห็นไหมนะอุ้ย ลายตามมา
อยากได้หมวกอ่ะ พ่อหมวก
ไม่ได้ไม่ได้
มา อุ้ย เหมือนจริง
โอ้โหน้องเกณฑ์สั่งอะไรมาเนี่ย เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว
ดูไม่ขึ้น
สลูมูสตรอเบอรี่โอ้โห ดู
ดูไม่ขึ้น
ดูดิ ดูดีๆดิ
อร่อยมากเลย
ดูดูดิดูดิ
อร่อยมาก อืม อ๋อมันจะตกแล้ว
ไหน อะไรตกเร็วๆกินดีๆ ตอนนี้เขาก็ได้แล้วว้ายทำไม กินดีๆกินดีๆเอาเสียบลงไปก่อนเสียบแล้วก็ดูดดิ เอออู้
มันคือโยเกิร์ตไม่รู้
โยเกิร์ตใช่ไหมมันเหมือนไหม พอละ อย่าไปเลี้ยมันนั่นนะ บอก เอฟ ซี มาเที่ยวด้วยอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่สนามบิน
เหรออันนี้น้องเกณฑ์อยู่บนเครื่องบินแล้วเนี่ย นั่งเครื่องบินเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับผม มาเช็ค อินกันได้นะผมพิกัดก็อยู่ที่ เออมันหกแล้วเห็นไหมมันหกแล้ว เอาดูดีๆกินดีๆอืมอืม ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห
อยากขึ้นมานานแล้วแต่ว่าก็ยัง
นี่เหรอ อยากขึ้นมานะโอ้น้องเกณฑ์ขึ้นบ่อยแล้วไง
หนูก็ได้ครั้งเดียว
เหรอ
อ๋อ ลงตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
หนูจะลงชาร์จหนูจะลง
มันก็จะมี ค่าเข้าชมนะผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะ ต่อผู้ปกครองหนึ่งคนนะสำหรับเด็กน้องเจนนี่นะ ความสูงไม่ถึงร้อยยี่สิบก็เข้าฟรีนะครับ อ่าร้อยยี่สิบนี่สามารถแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วข้างบนนะผมบนเครื่องนะ
หนูเข้าฟรี
ในราคาร้อยยี่สิบแต่ถ้า
พ่อหนูเข้าฟรีเหรอ
เครื่องดื่มราคาเกินร้อยยี่สิบก็เราก็ออกส่วนต่างเพิ่มเองนะครับเอฟ
พ่อหนูเข้าฟรีเหรอ
ซี ไหนลูก
หนูเข้าฟรีเหรอ
ก็เราเสียตังค์เข้ามาแล้วลูก อืมบอก เอฟ ซี นะผมวันนี้น้องเกณฑ์นี่ก็มาเที่ยว ไกลมากเลย บอกเลยเช็คอินได้นะผมที่ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด Coffee นะผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครลาดกระบังนี่เองนะผม นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟเครื่องบินนะครับผม สามารถมาเช็คอินได้ นี่ตอนนี้น้องเกณฑ์นี่ก็นั่งอยู่บริเวณปีกเครื่องบินนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ ว้าวนี่ปีกนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ เครื่องยนต์นี่สี่เครื่องยนต์เลยนะเครื่องเนี้ย อืม
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม อืม
อ๋อ โอ้ย
อุ้ยตาโตเลยอ่ะ
พ่อตรงนั้นเป็นบ้านผีสิง
อะไรอ่ะ ฮะ
ตรงนั้นเป็นบ้านผีสิง
ใช่อ่ะไม่ใช่ ดู เป็นไงรสชาติ อร่อยเหมือนเดิมไหมโอ้มีเพื่อนเยอะเลย เพื่อนเยอะเลยวิ่งเล่นเห็นไหมลูก
โอ้ยอยากขับรถตุ๊กตุ๊กอ่ะ
โอ้จะไป นี่เร็วเร็วเร็ว โอ้มีทั้งนอกเลยเนี่ยตอนนี้ออกมาที่ปีกหาปีกเครื่องบินแล้วทุกคน อุ้ยมีตุ๊กตุ๊กด้วยเหรอ ตุ๊กตุ๊กโอ้น้องเกณฑ์จะขับตุ๊กตุ๊กเที่ยวตุ๊กตุ๊ก มาไทยแลนด์ต้องแบบนี้ครับแลนด์มาร์คเอา ขึ้นนั่ง นั่งดิ เจนนี่ก็ขึ้นตุ๊กตุ๊กแล้วไปไหนอีกนะ ไปแล้วโอ้โห นี่เป็นหางปีกเครื่องบินครับใหญ่มากบอกเลย อุ้ย
ไปกินต่อ
ไปไหนต่อ
ไปกินต่อ ไปกินต่อ
อืมก็จะมีข้างนอกออกมาอย่างนี้
คน พ่อมา
อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ยเอาบอก เอฟ ซี ดิ
ชั้นสาม ชั้นสอง
ชั้นสามของเครื่องเรือชั้นสองของเครื่องบินเหรอ
สองสองสองชั้นหนึ่ง
อ๋อวันนี้มาเที่ยวอะไรนะ
สามชั้น
มามากินอะไรเนี่ยสมู
สมู
สมูทตี้
สมูสเลบี้
บู เหรอสมูทตี้
สเลบี้
อ๋อสลูบี้อ๋อสลูบี้สตรอเบอรี่อ๋อ อร่อยไหม บอก เอฟ ซี ที่อร่อยไหม บอก เอฟ ซี มาเที่ยวด้วยที่
อยู่ที่นี่นะคะ
โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด Cafe
ชิมเลยแอลกอฮอล์เนี่ย
อ๋อมีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยไม่ต้องฉีดหรอกไป เร็ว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 เครื่อง
เนี่ย
อืม
ว้าว
ดูว้าวเลยเหรอ กัปตันเจนนี่มาแล้ว กัปตันน้อยมาแล้วโอ้ยอย่าไปกดมั่วเด้อ มันพาลงฉุกเฉินจอดนะเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยนี่คือห้องกัปตันนะเนี่ยกัปตันเจน
ฉุกเฉินเหรอ
อืม
เรียกกดปุ่มไหม
ไม่ต้องไปกดเลย
ฮะ
ไม่ต้องไปกด
กดสิ
กดแล้ว
เรียกเข้าอยู่ไหม
อะไร อุ้ยปุ่มเยอะๆเห็นไหม ขับที่ขับเป็นไหมนี่นี่นะ
นะ
นี่ภายในจอนะครับก็จะมีจอจับเรดาร์นะ
อันนี้เขากินของปลอม
นี่ก็บอกสถานะของจริงดิ นี่บอกสถานะ ว่าเราอยู่สูงขนาดไหนนะครับ
อ๋ออันนี้เขาจอดทำไม
เนี่ยมีพวงมาลัยด้วยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะ
หนูเป็นกัปตันทางไหนดีคะไม่กด
กัปตันนะอ๋อ ถ้าขับเครื่องบินเขาว่ากัปตัน ถ้าขับรถเขาว่าอะไรนะ
ขับรถขับรถ
โชเฟอร์ดิ
โอ้ย ไม่ไม่เอาฟังยัง
มีเบรกด้วยเหรอมีเบรกด้วยครับ เอฟ ซี
เนี่ย
เบรกล้อ
กดปุ่มไหม
อืมไม่ต้องกดโอ้โหร้อนมากเลยเนี่ยแดดข้างนอกอ่ะ
ทำไมไม่กดปุ่มอ่ะ
อืมไม่ต้องไปกด
ทำไม
ปุ่มเยอะมาก
อันนี้เกียร์เหรอ
ใช่
อันนี้ปุ่มของปลอมเหรอ
เอาจริงกด ควบคุม ทุกอย่าง
อันนี้ หมุนได้ไหม
ไม่ได้อย่าไปหมุน
ทำไม
ห้ามหมุน
อ๋อ ปรับเบาะได้ด้วย
เหรอ
อันนี้คืออะไร
ที่ปรับเบาะไง
ทำไมเห็นผู้ชายคนนั้น
อืม
หมุนหมุนอันเนี้ย
เอ๊ะเขาเป็นกัปตันกัปตันน้อยนะ
หนูขอได้หนูขอเป็นกัปตันได้ไหม
เอาเป็นดิ
ไว้นะ
เป็นเลย
ช่วยหนูด้วย
ตัน
กัปตัน มีบัตร
เร็วๆให้ เพื่อนจะได้มาถ่ายรูปแล้วนะเร็วๆมาเปลี่ยนกัน
ช่างชิงช่างให้ให้เพื่อนนั่งตรงนี้สิ
เดี๋ยว มาก่อนเขาจะถ่ายรูปด้วยปะ พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยมานี้ อันนี้คืออะไรโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ เสร็จยังพอแล้ว มา อ่า ไปดิ
อืม
แอร์โฮสเตสไปปิดหน้าต่างแล้ว
ว้าวสุดยอดมากเลย ถึงเวลาทานข้าวแล้วเปิดหน้าต่าง สำหรับคลิปนี้พี่ติ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าคนอะไรอยากมาเที่ยวเรามาเที่ยวเลยเลยนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
โอ้โห